ถ้าคนที่คอมเมนต์มาเจตนาไม่ดีคุณต้องแคร์ไหมอะไม่จำเป็น
อืม
สำหรับผมนะ
อืม
คือเวลาเรามีปัญหาเราก็ต้องตั้งสติกับมันก่อนแล้วก็มองวิเคราะห์มันแล้วก็พิจารณามันว่าเราทำอะไรที่มันผิดที่มันไม่ดีตรงนั้นนั้น ไม่ถูกใจก็คือไม่ถูกใจมันมีอะไรที่ทำให้ไม่ถูกใจคือร้อยคนน่ะไม่ถูกใจคนหนึ่งก็คือไม่ถูกใจถูกป่ะ
ใช่
และในยุคนี้ที่มันมีเสียงกระแสตอบรับและการแบบว่าการคอมเมนต์การดราม่าอะไรต่างๆนานาปุ๊บเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถ้าเป็นผมถ้าคนที่คอมเมนต์มาเจตนาไม่ดีคุณต้องแคร์ไหมอะ
ก็ไม่แคร์
เพื่อ
ใช่ แคร์ไปเพื่ออะไร
เออถ้าบอกว่าเพื่อเพื่อที่จะให้เขารู้สึกดีกับเราไม่จำเป็น
อืม
สำหรับผมนะ
อืม
ทำไมผมจะต้องให้คุณรักผมด้วยอะแพท
อืม ใช่
คุณจะมองผมยังไงก็ เรื่องของคุณใช่ป่ะไม่ใช่ไม่แคร์คุณนะแต่ว่าเราก็เป็นเราแบบนี้เราก็ทำอย่างเงี้ยคือแพทจะเกลียดหรือจะชอบเรามันก็เรื่องของแพทผมไปบังคับจิตใจแพทไม่ได้
อืม
เราก็ทำของเราแบบเนี้ยสุดท้ายวนมานะเอาตัวเอง อย่าไปยุ่งกับคนอื่นอยู่ยุ่งแค่ตัวเองแล้วก็ไม่ต้องพยายามแก้คนอื่นด้วยคำว่าพยายามหมายถึงมีระดับนะถ้าเราพูดหนึ่งพูดสองพูดสามได้ละพอละสำหรับผมจะไม่มีสี่
อืม
มีแค่สามครั้ง